ตอนนี้แนวทางที่จะดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยสายพันธุ์โอมิครอนก็คือการเจอแล้วก็จ่ายยาให้แล้วก็ให้กลับไปรักษาตัวที่บ้านลดปัญหาคอขวดสำหรับกลุ่มสีเขียวที่เคยไปกระจุกตัวกันในโรงพยาบาลนะคะตอนนี้หลายๆพื้นที่ของภาคเหนือก็ใช้วิธีการนี้ในการดูแลผู้ป่วยค่ะ กลุ่มเสี่ยงที่พิษณุโลกเขาก็เดินทางไปรับการตรวจหาเชื้อที่เจ้าหน้าที่จัดหาเอาไว้ให้นะคะทำให้เมื่อวานนี้เนี่ยที่พิษณุโลกพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก 164 คนค่ะทางจังหวัดเปิดเผยว่าส่วนใหญ่แล้วอาการยังไม่รุนแรงนะคะก็เข้าสู่การรักษาตัวที่บ้านในระบบ Home Isolation เป็นหลัก โรงพยาบาลจะเก็บไว้สำหรับคนที่มีอาการหนักเท่านั้นนะคะ ไปดูที่เพชรบูรณ์กันบ้างค่ะนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้นายอำเภอทุกแห่งทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์พักคอยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสนามรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่คอยติดต่อประสานงานกับผู้ติดเชื้อค่ะห้ามปฏิเสธการรับผู้ป่วยเหมือนกับกรณีนักศึกษาวัย 22 ปีซึ่งเหตุการณ์ไปเกิดขึ้นในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในอำเภอชนแดนนะคะ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าหน้าที่ระดมฉีดวัคซีนให้กับเด็กช่วง 5-11 ปีค่ะแล้วก็เข็มที่ 3 ให้กับประชาชน โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งใน 5 จังหวัดทั่วประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนมากที่สุดกว่า90%ของประชากรนะคะส่วนการฉีดเข็ม 3 ก็จะช่วยลดการเสียชีวิตได้มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
ฉีดวัคซีนนักเรียนอะ